วันนี้เรามาอยู่ที่สนามของซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับผมชื่อสนามว่าอะไรไม่รู้นะแต่ก็หาได้รู้ไหมแต่ก็คือเราเจอกับวิกเตอร์เวมบายาม่าเนี่ยเป็นคีย์เกมของเราด้วยวันนี้เอาละครับสกินลูกนี้โอเคใครเอ่ยอ๋อดูกาดอนจี ยังไงยังไงโอ้โหป็นไปหรือเปล่าโอ้โหแนไปหรือเปล่าขอสกีหน่อยครับป๋าสกีสกีนะเอาไปวะ มันเป็นหน้าเมนูของขอยกาดซึ่งผมคล้ายๆนะคล้ายๆเวลาเราเล่นตำแหน่งคอยกาดมันก็จะออกเป็นหน้าเมนูเงคลิปที่แล้วเสียงน่าจะเบาไปเนี่ยเสียงเกมยังไงเกมนี้ผมลองเพิ่มเสียงลยปู่ผมจะแต่งเนี่ยป๋าลูกนี้โอเค ยากเกินไปสำหรับเรเบลล์เชมยังเก่าอยู่โอ้ยังเก่าอยู่ยังไงฟ็อกใช่ฟ็อกกเบอร์สี่จากสันเฮโอเค สวยเฮเรื่องส่วนสูงเนี่ยน่าจะแพ้วิตเตอร์อยู่นะเฮใช้อยู่หน่อยนึงนะแต่เรื่องแขนขายาวเนี่ยวิตเตอร์น่าจะกินขาดขอบอลไม่หล่นใส่เรา ติดติดว่าพี่ป๊อปป่าเจอกับพิเตอร์ยังไงเฮ้ยพิเตอร์ในก็กันแบบเราเลยเนี่ว Cage, ไม่ไปตบบอลนะตบลมถึงกับต้องขอทำเอาเลยนะสเตร์ตอนนี้อยู่ที่วิกเตอร์ครับเบ็นบี้ลองส่งไหม ส,สวย yeah. ลูก้าผมพยายามจะลองขออารอุกเนี่พรแบชผมอะสามารถพ um. ัฒนาอารอุกตอนนี้ไปถึงระดับสีงินได้แล้วถ้าระดับสีเงินก็ไม่กระกตงสุดไม่แน่ใจว่าภาคนี้อารอุกมันลงยากหรือเปล่า พักแล้วผมขอเริกมย่างกันโอเคแล้วคนที่จ่ายให้คือแจ็คสันคือเฮนั่นเองนะครับที่จ่ายเฮ้มนะตรงนี้โอเคเราทำได้นะไพรยา,ยามจะใช้อะไรบ่อยๆนะครับจะได้เพิ่มแปก โอเคอีกลูกปหนึ่งแตนดินดังไม่เสียแรงที่เรายังพอมีค่าสแตนดินดังอยู่นิดหน,น่อยไม่เยอะมากแต่ว่าดีเฟนส์ผมแย่ดังวะเ ยังไงออสตินไม่ลงโอเคผมเองก็เข,เข้าไปไม่ได้นะช็อตน,ออนี้นเวมบายั马ป๋าเพสคาร์สเด็บ โอเคลงวีโอเคห่างจุดตาแล้ววิบี้โอเคฝ่าวฝายังไงก่อน

Here's the Cobra. Seven points in the game. And okay hey. Another three. In today's NBA, you have to stretch the floor if you want to win. Ah, damn. Green Hyne looked it all hard by him. Here's Castle. Right now, he's contributing about 15 and a half points a game. Hush. <coughs> hey, don't steal. Okay. Reeves. Okay. Are โอเคเดยครับลูกนี้ไม่ยากครับทำได้นะโอเคเราเปิดไอ้นี้เลยเปิดแบชเลยเปิดเทคโอเวอร์รอเอาไหมคาบอกเพิ่มขึ้นแล้วนะนายจะไหวกับเราหรือเปล่า Wendy. The control from Wendy. I mean, this guy is unreal. And so James will bring it up for Los Angeles. It's Six point game. Tonight, their first look at this San Antonio squad this year. They're looking to make a for their first showing. They expect to beat. Great teams take care of business against the bottom feed. We'll see if they can handle that end of the bargain here tonight. โอเคบอลมันก็โดนบินไกลนิดนึงเนาะโอเคถ้าชิมบราขึ้นเองน่าจะโดนเวนบี้นะครับมันอกแต่ถ้าส่งกลับหลังมาให้ผมเนี่ยก็มีโอกาสเวนบี้จะไม่รู้ดู เราก็ทำได้หผมโน้มมันจะไม่ส่งหรอนะจะส่งยังไงเอาดีนี่มันดูกล้าเลยนี่ว้ยดูก้า่ให้เลยนะโว้ย

Nah. Oh, hang on. If it ain't broke, don't fix it. They should continue to ride the hot hand. First trail by Audi. Audi. Paul with it. He's scoreless. There's a screen. Fox. Okay. Dear on Fox. Johnson against James. Really? Sunshine is

Okay. And They're doing strong work on the glass, a plus five advantage for them. And guys, you know that rebounding is a huge part, a huge component of winning games. You look back, but it's necessary if you're going to be a winning team. Every night, we're And so it's Vassell who brings it <laughs> <laughs> to the San Antonio Spurs. They trail by nine. When we look at the long, but we're looking It's a quick turnaround on the road, just one game respect the jump fox now. The long range. Thirty-five seconds left to play in the half. Back to James. Pass to the Cobra. From the arc. Nice feed that time, Cobra's got 23 And for San Antonio, they're shooting at Passes Johnson. ยังไงเจอป่าทุกนี้เจดว <The three. S 2> ไิไม่ลงล็อไม่ลงล็อกโอเคจูดาส่งให้ไม่ทันการมีสาบคู่ส เอาล้ครับเรามาต่อกันในคัลเตอร์ที่3เปิดด้วยสามแทมลูกนี้โอเคยิงข่าวไปย <c oughs> ิงช้าไปเล็กน้อยอีกแล้วโอเคไป <c oughs> เอาไหมเอาไหม มันวิ่งไวอีกจังว่ฟอก์จอนสันไม่ลงลูกนี้เออตังแล้วก็แขวนไปสิครับท่าแทแล้วตอนนี้ยังไงฟอกจะย่งยัยบ้าอีกเน คนมันอยากได้อะโอเคไม่ยากได้ครับลูกนี้แมทที่เราหรือเปลมาทำไปทูโร่ดับเบิลถึงแต้มจะไม่สูงมากนะเอฟซีกับดีบอลนี้โอเคโอเค <laughs> บาสใช่เดียวบาสใช่เดียวลูกนี้ไม่ลงงงมากตอนเปิดแบชจริงสามนี้ดนะันชอบได้เข้าไป เดรนสวยครับป่าเรียรอ,รอนฟกโอเคเอาเรืเ่องเหมือนกันเลยครับ จะเข้าไปแล้วก็ยิงดื้อจี้มันดื้อแข่หลอกลวงก่อนนะน่วัยรุ่ใส่ดื้อป่ะข่าว The b a หมดทอดีการจะใช้ยิงยิงอีกสักลูกนึ่งแต่ไม่ทัน We've got go about three and a half minutes here into the third. Man, miss after miss for him. When you're having a quarter like this, the only beneficiary is the defense. As to the Cobra. Now James. Just hard to shoot. Yes, okay. finally drops every okay. corner off the rim. 18 points for him.

ลีฟโอเคดูผมวิ่งเข้าผมจะเก็บออฟเอนซิสลีบ้าไหลช็อตมากวิงเกอร์จะรีบ้าแต่ไม่ได้รีบวโดนเื่นเข้มมันแมนจริงๆหาได้พูดเล่น Doncic with it. He's picked up by cell Okay, Doncic. Nice. Lakers lead by 17. You know as I watch Doncic, I think it's futile to try to distract this guy. His focus and concentration and control of himself is uh, excellent. Ball passes to Fa. ยังไง? are we out off okay, long. fox has got 22 and he's got it going now when he's in this kind of a zone boy he's fun to watch the cobra passes to Jane. The now 10 for LeBron james lackluster defense showing no desire to chase shooters off that line and those triples they sure do add up quickly don't they i mean they've got to make some kind of adjustment here the three เข้าไปไม่ได้อยากเข้าไปเลยอยากเข้าไปมากดีนะดีจริงดีดิงครับผมอ่ะบบี้บบี hayes has got five rebounds tonight and their physical dominance has been on display a 10 rebound advantage is a good indicator of how this game is going the cell comes with a double and wrestling for air, <laughs> okay <laughs> okay he <laughs> here's johnson ด totally ีบอลูยังไงลรอไม่เราเล่นฟาสเบกส,ส่วนแล้วกันเราเล่นฟนาสบกส่วนแล้วกันไม่ได้ซ้ำบอลแล้วไงล่นะฟุตอลทิ้งดุดหมดนะ ก้าไม่เก่สุก้ามีเทรนด์ไม่น่ายากถ้าเป็นตัวจริงน่าจะยิงสามไปแล้วไม่แน่นั่เป็นครบสเต็ปแบ็กฟาสเบกฟาสต์ e บก โอเคสวยไอ้ปุ่มนี้นี่มันดีงามจริงๆในจอยไอ้ปอกก็คือให้เรากดปุ่มเอกหนึ่งฝากให้เพื่อนดี ลูกา้าโอเคไม่ยากต้อเดินมาชนเราทำไมตรายืนห่องเราเฉยๆเฮ้ยเห็นอ่ะติงอยู่ฟอกทีนัดโดนพัดลมขนาดนี้เอาดิ Boy left it right in the sweet spot with the lob. Nicely done. And the Lakers lead by 21. Capable okay, of running the offense. Doncic, fantastic at getting his teammates involved. But are he's a bit of an up-and-down player. He's a bit of an up-and-down And for San Antonio, they're shooting just about 33% since this second half of the game. They're shooting 33% since เออเชื่อมันอยู่แล้วเรื่องการรีบาวถึงไอ้ฝั่งว่าจะมีเบรมดี้ผมเน้นฟารสเบรกแล้วกันรีบาวสู้เพื่อนไม่ค่อยได้แต่ได้ฆ่ารีบาวผมไม่ได้อาผ้ารีบาว เคให้ผมจับออกมานั่งเนี่ยเขาได้ที่สามเป็นของอันที่สุดท้ายทจะข้าไปเผื่อเราได้ตรงอีกรอบก็ุตามมาบล็อกให้ไม่ทันจริง

Green, screen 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 oh, man keo, man keo, oh, man keo, oh, nó đông nhác, đông yên quá, bị đông hoặc luôn nhé. เอาละครับเจอกันเอพิโซดหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนนะไงก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม